สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับการปลดล็อกนะครับ เครื่องนะครับ เป็นเครื่อง Huawei นะครับ HUAWEI Y ห้า สองพันสิบเก้า เครื่องในเซเว่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกค้านะครับ ส่งมาปลดล็อกนะครับ โดยข้อมูลอยู่ครบนะครับ ตัวนี้เขาก็เขียนรหัสมาให้นะครับ ที่ที่หลังเคสนะครับ หลังเคสของเขาเขียนรหัสมาให้ นะครับ เขียนรหัสมาให้นะครับ เดี๋ยวกดรหัสก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นการปลดล็อกนะครับ ให้ใส่ได้ ทุกซิมนะครับ ย้ำว่าทุกซิมนะครับ เป็นการส่งมาทำนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่งมาทำหนึ่งวันนะครับ จริงๆก็ทำแป๊บเดียวนะครับ ก็แต่อยากจะเทสให้มันเรียบร้อยนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น HUAWEI Y ห้า สองพันสิบเก้า เครื่องที่มีขายในเซเว่นนะครับ เครื่องนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ เป็นที่นิยมกันเยอะนะครับ ส่ง พัสดุมาให้เรานะครับ เนี่ยเราแกะพัสดุนะครับ แกะพัสดุทำให้แป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นานนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ยากเหมือนตัวพวก Oppo นะครับ ตัวนี้ก็หรือ Samsung นะครับ ก็จะยากกว่าเยอะนะครับ ย้ำว่ายากกว่าเยอะนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ปลดล็อกให้ท่านนะครับ ใส่ได้ทุกซิมนะครับ ตัวนี้มันจะใส่ได้แค่ซิม to move นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ซิม เอ เอส นะครับ นะครับ สัญญาณก็จะมาเลยนะครับ เป็น เอ เอส นะครับ จะเห็นหรือเปล่านะครับ อ่ะ นะครับ เป็น เอ เอส ขึ้นนะครับ นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ เอ เอส ขึ้นนะครับ นะครับ ตัวเครื่องก็ข้อมูลอยู่ครบครับ ตัวนี้ไม่ได้ไปยุ่งกับข้อมูลของท่านนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถใส่ให้ได้ทุกซิมนะครับ เป็นการปลดล็อกนะครับ โดยส่งเครื่องมาทำที่เราหนึ่งวันนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้ตามปกตินะครับ ก็ส่งมาทำที่เราได้หนึ่งวันนะครับ เท่านั้นไม่ได้ยากอะไรนะครับ ตัวนี้ย้ำว่าไม่ได้ยากนะครับ เอ เอส ขึ้นแล้วนะครับ นะครับ ตัวนี้ จะบอกอย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นการแกะทำนะครับ แต่แกะทำแป๊บเดียวนะครับ ก็ส่ง Kerry เจ เอ็น ที มานะครับ นะครับ ถ้าใครมีเครื่องก็รีบทำนะครับ รีบทำรีบส่งนะครับ เพราะว่าในส่วนของตรงนี้ก็มีทำตามคิว แต่ไอ้พวกเครื่องพวกนี้มันก็แป๊บเดียว นะครับ ยังไงก็ฝากเพจแฟลชงานส่งนะครับ ราคาก็จะอยู่ใต้ที่ลิงก์นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ ให้ท่านรู้ข่าวสารในส่วนของการทำมือถือต่างๆนะครับ ท่านย้อนดูคลิปต่างๆนะครับ ในในส่วนของการทำมือถือ การปลดล็อกเครื่องต่างๆนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ก็สามารถสอบถามมาที่เพจได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามนะครับที่ แฟนเพจนะครับ แฟลชงานส่งนะครับ ทัก ที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แฟลชงานส่งนะครับ เพจเปิดมา สาม ปีนะครับ มีความน่าเชื่อถือมากมายนะครับ ขอให้ท่านไว้ใจได้เลยนะครับ เครื่องหลักหมื่นเรายังไม่โกงนะครับ เครื่องหลักพันก็ไม่โกงเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ทักมาที่เพจแฟลชงานส่งนะครับ พิมพ์ที่ Facebook นะครับ แฟลชงานส่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็เตรียมไปส่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของอ่าลูกค้านะครับ ส่งมาทำยังไงก็นะครับ อ่านะครับ บางท่านถามขึ้นมานะครับว่า ถ้าใส่ซิมอื่น ก่อนที่ยังไม่ปลดจะเป็นหน้านี้นะครับ จะขึ้น เอ็น ซี เค Lock นะครับ คือล็อกเครือข่าย คือเครื่องพวกนี้เขาล็อกเครือข่ายนะครับ ให้ใส่แต่ True Move อย่างเดียวไว้นะครับ ก็คือจะเป็นหน้านี้ถ้าท่านใส่ซิมอื่นนะครับ อย่างเช่นเครื่อง True Move ท่านใส่ซิมเอ่อ เอ เอส นะครับ ใส่ ดี แท็ก นะครับ ใส่ ดี แท็ก ไปพวกนี้จะไม่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ท่านก็จะปลดล็อกนะครับ พอปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น ดี แท็ก หรือขึ้น เอ เอส อย่างตัวในวิดีโอนะครับ นะครับ ก็ขึ้นแล้ว ตัวนี้ผมก็ลอง ดี แท็ก ให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมาลอง เอ่อ เอ เอส อีกรอบนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับ มีอะไรก็ทักมาที่เพจแฟนงานส่งครับ บริการมา สาม ปีแล้ว ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยครับ